ทุกคนคะในบ้านของคุณนะคะในบ้านของคุณ ทุกหลังทุกบ้านไม่ว่าจะเป็นบริษัทไม่ว่าจะเป็นบ้านสมมติว่าคุณมีบ้าน3หลัง หรือคุณมีคอนโดหรือคุณมีบริษัท นะคะ ทุกที่ของคุณน่ะ ต้องมี อะไรรู้ไหมคะ ภาพมงคล ภาพนะคะทุกคนภาพมงคลภาพ สิ่งมงคลนะคะอ่ะอย่างเช่นเรานับถือร5ร9สมมุตินะคะ ที่ท่านแบบไม่ได้ที่ท่านไม่ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ภาพคือสิ่งแทนที่เรารู้สึกว่า เชื่อมั่นเชื่อใจอะค่ะเราคุณไม่รู้จะใช้คำภาษาแบบไหนอะนะคะ คุณต้องมีก็คือสมมุติว่าคุณนะคะเชื่อเรื่องร5มากแบบโอ้โหไม่ได้เลยเห็นไม่ได้เลยแบบ แต่เป็นภาพนะไม่เอาเป็นรูปปั้นนะคะเป็นภาพ ที่เห็นเป็นภาพแบบว่าเหมือนจริงอะไรแบบนี้ค่ะภาพร5ภาพร9หรือว่าภาพ อย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะภาพปลามงคลภาพม้ามงคลภาพ พญานาคภาพท้าวเวสสุวรรณที่เป็นภาพนะคะอันนี้เป็นภาพ นะคะที่เป็นภาพมงคลหรือ แต่ครูอยากให้เป็นภาพมงคลนะไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอย่างเช่นถ้าเป็นท้าวเวสสุวรรณหรืออะไรครูก็อยากให้เป็นแบบ เป็นเหรียญเป็นรูปปั้นเป็น หล่อเอาอะไรแบบนี้ค่ะอันนั้นที่ครูบอกไปแล้วนะคะที่ครูบอกไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อสุดท้ายข้อ9เนี่ยครูอยากให้เป็นภาพเท่านั้นนะคะเป็นภาพค่ะภาพที่เป็นมงคลกับชีวิตเราอะค่ะนะคะ อ่ะแต่ว่าบางคนบอกว่าภาพมงคลเป็นภาพพ่อแม่ได้ไหมจริงๆเราควรมีภาพท่านอยู่แล้วนะคะในมือถือก็ได้ในอะไรอันนี้มงคลอยู่แล้วแยกออกค่ะ พ่อแม่ต้องเป็นที่หนึ่งในทุกอย่างที่ครูพูดมาทั้งหมด นะคะ คืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนคะ พ่อแม่นี่คือที่หนึ่งอยู่แล้ว นะคะไม่ว่าจะอะไรก็ตามเราต้องตั้งท่านเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ครูพูดทั้งหมดนะคะ เอ้าทำไมภาพมงคลไม่เอาพ่อแม่คือพ่อแม่นี่คือเหนือหัว เกินคำว่ามงคลนะคะผู้ให้ชีวิตนี่คือเกินคำว่ามงคลนะคะ คือแบบ ที่สุดแล้วนะคะแต่อันนี้คือต้องเป็นภาพที่ ไม่ใช่พ่อแม่เราอะค่ะพ่อแม่เราต้องแยกนะคะว่าที่สุดแล้วอันนี้อาจจะเป็นร9ร5หรือว่าร8หรือว่า ภาพปลาภาพม้าภาพมงคลนะคะที่ธุรกิจคุณจะเจริญรุ่งเรืองนู่นนี่นั่นโอเคไหมคะ